เคยคิดไหม เมืองสวรรค์ชายทะเลที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย กลายเป็นเมืองร้างผีสิงได้ยังไง ในชั่วพริบตา เมืองสีหนุวิลในกัมพูชา จากสวรรค์ชายทะเลสงบสุข ที่เต็มไปด้วยหาดทรายขาวและน้ำทะเลใส ถูกพลิกโฉมด้วยเงินทุนจีนมหาศาล กลายเป็นมาเก๊าแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เต็มไปด้วยคาสิโนหรู ตึกระฟ้า และนักลงทุนที่หลั่งไหล แต่แล้วการปราบปรามพนันออนไลน์จากจีน ปี สองพันสิบเก้า และวิกฤตโควิด สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ ทำให้ทุกอย่างพังทลาย นักลงทุนถอนตัว ตึกถูกทิ้งร้าง เมืองกลายเป็นซากปรักหักพังที่ชวนขนลุก คลิปนี้เล่าเรื่องราวดราม่าของความโลภ การบูม และการล่มสลายอย่างรวดเร็ว ชวนให้คิดถึงบทเรียนของการพัฒนาที่ไม่ยั่งยืน ดูแล้วคุณจะอึ้งว่ามันเกิดขึ้นจริง ถ้าคุณชอบเรื่องราวดราม่าจริงจากชีวิตจริงแบบนี้ กดไลค์แชร์ให้เพื่อนดู